ส่ผ้ากันเปื้อนก่อน
ใส่นี่ก่อนสิ
ซุ่มซ่ามคุณหญิงคุณนายอีห่ามึง
โอ้ กันเปี้ยนเหลือเนี่ย
เอ
คนบายกันก่อนตึ๊บ
อ
เนี่ยอ่ะ
คุณหญิงคุณนายจังไดสิกินแบบนั้น
กูเคยกินแบบนี้นะ
อายบ้านเพิ่นนี้
เคยกินแบบนี้
แบบนี้กินแบบนี้กินแบบนี้
มันยากที่อย่างน้ำกระดอกกระเดียแท้กินยังไงก็ตามเราอย่างเอ๊ะอีคุณนายไง
ว่าก็ไม่เชื่อมึงไม่ต้องกินเลยเสียงดัง สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้พี่จะพาไปกินสปาแท็กซี่อะไรนะแปะ
สปาเกตตี้
มึงก็แนะนำหน่อยสิกูจำไม่ได้
กูก็
พนักงานเตรียมของเรียบร้อยหมดแล้วนะกูจะพาไปกินมาพาพี่น้องทุกคนสวัสดีจ้าไปกินด้วยกัน
จำไม่ได้เหมือน
เร็วเร็ว ห่วย มึงจะเห็ดกูเด้อกูตกอีหลีเด้ ฉันนั่งเพื่อนนั่งเลย นั่งเลย
นั่งนี่ติ โอ้บรรยากาศ ดีเนาะ
ใส่น้ำยา
น้ำยาอะไร
กิน น้ำยาอะไรก็กินกินแบบผู้ดีนะ
สปาเกตตี้ตีในตีเขาว่า
กินแบบผู้ดีนะ
กินอย่างไรนะ กิน
เราเป็นคุณหญิงคุณนาย กินให้มันเรียบร้อยมีระเบียบ
เปิดยากแท้ ทำไมเปิดยากจังเลย เปิดยากจังเลย
อย่าทำซุ่มซ่าม
เฮ็ดยากแท้นะ กินอย่างไรวะเป็นอัตตาอร่อยแท้นี่เว้ยเป็นตาอร่อยแท้ เอ๊ะ เป็นตาอร่อยแท้
ลงมือลงมือ
อ่ะ
เรียกพี่น้องมากินด้วย
มาเด้อมาเด้อพี่น้องทั้งหลาย มากินขนม ที่หยังเกาะ สตาร์คิปปี้ที่หยังเกาะเขาเอิ้น อร่อยดี
เดี๋ยวใส่ผ้ากันเปื้อนก่อน
ใส่นี่ก่อนสิ
ซุ่มซ่ามคุณหญิงคุณนายอีห่ามึง
โอ้ สิเฮ็ดจังซี่ติ โอ้เป็นอย่างนี้เหรอเนี่ยเฮ็ดแบบเนี้ยขากหมดเหรอ กันเปี้ยนเหรอเนี่ย เนี่ย แล้ว
กิน สนแก้วก่อน
เนี่ย
เอา
แก้ววายหรือเนี่ย
เอ้า
โอ้พูดนั่นฮะ
โอ้ย ไม่แม่มยังจัด เอาใส่
โอ้
ส้นกัน คนที่กินเอาส้นกันเพี้ยน
เอาส้นไว้กันนะส้นไว้กันก่อน เนี่ยเอา โอ้
มึงสิเอาล่างหน้าให้กูเลยเนาะ กูบอกให้มึงกินแบบมีระเบียบแบบคุณหญิงคุณนาย อีห่ามึง คุณหญิงคุณนายกินต้องให้มีระเบียบ
ลง ตามลง เอากินไม่ละเอียดเตะ กูจะกิน
เนี่ยกินแบบน่ะ
โอ้เชี่ยงหมวกไว้ เริ่ม
มึงจะเฮ็ดเสียงดังปานนั้น
มึงก็กินจังสิ
คุณหญิงคุณนายจังไดสิกินแบบนั้น
กูเคยกินแบบนี้นะเนี่ย
กินให้มันสุภาพหน่อย
กูเคยกินแบบนี้
มึงเบิ่งกูกินมึงเบิ่งกูกิน มึงเบิ่งกูกิน
เบิ่ง เบิ่งสิ โอ้เป็นสั้นสิกูก็เคยกินแบบนั้นนะกูกินแบบนี้นะกูเคยกินแบบนี้นะ
คุณหญิงคุณนายแม่มยังจังค่อยกินแบบนั้นกินบอกบ่ฟังเลย
มันก็แซ่บ กินอย่างนี้แหละ ดูกินดิ
โอ้ย มันก็เป็นจังซั่น กูบ่เห็นหุงเบิ่งมึงว่ะ
เนี่ยกินอย่างนี้แหละ แซ่บดี
ใจเฮ็ดเสียงดัง
เคยกินจังซี่
อุ้ย มันก็เป็นจังซั่นว่ะ
แซ่บแซ่บอร่อยดี
อร่อยดีล่ะจะเฮ็ดคือหมูกินห้ำดังจบจบไหลอายบ้านเพิ่นแน่คุณหญิงคุณนาย เอา
มันแซ่บเลยกินจังซี่เคยกินแบบนี้นะเคยกินแบบนี้นะ เคยกินแบบนี้ กิน
เคยกินอยู่แต่ว่ากูบอกมึงกับฟังความกูนี่
คือว่าตัวเองมันเคยแล้ว เนี่ย
ทำเสียงเบาๆหน่อยอ่ะ แล้วมึงเป็นคุณหญิงอะไรวะ
นี่แหละคุณหญิง รู้ไหม คุณหญิงแบบนั้นไม่ใช่คุณหญิง กิน
มึงสิตายเขามาแต่ใส่กูถามมึงไง
ไม่ได้กิน ไม่ได้กิน นึกขออยู่
กูบอกคอยเฮ็ดคอยกิน จังดังจบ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 
ยังไม่กินเลยนะมาบอกจะกินเลยนะ
กูบอกกินแบบนี้กินแบบนี้กินแบบนี้
มันยากที่ยังนะ กระดอกกระเดียแท้
กินแบบนี้
กินยังไงก็ตามเราเพียง เอ๊ะ นี่คุณนายไง
ปากก็ไม่เชื่อมึงอ่ะเชื่อมึงอ่ะ
เฮ้ย
กินไม่ต้องกินเลยไม่ต้องกินเลยเสียงดัง
คนกินก็แซ่บอ่ะ ปะจ๊ะ อีห่านี่แม่ เฮ้ย
บอกทำเสียงเบาๆอ่ะเสียงดังเหมือนกับหมูกินลำเนี่ย
กูเคยกินจังซันจังซันเว้ย กูไม่เคยกิน อัน คุณนายคือมึง กูเคยกิน
มึงตายอึดอยาก
มันแซ่บอ่ะ
มึงตายอึดอยากมาจากไหน
อร่อยดีนะกินแบบเนี้ย อร่อยดีกินจะเสียบเศร้าจะเสียบ บอกคือจะ นั่นแหละกินบ่แซ่บ
มึงตามไปเก็บกินมึงตามไปเก็บกินเลย
เบ้ย เจ็บแม่มดื้อ มึงเอาทิมเหรอแม่กูไปเจ็บกินกูไม่เหมือนหมา
คนหมามึงก็กินแบบหมาตัวดังจบๆไหม
เฮ้ย ก็กินอย่างนั้นแหละ
เฮ้ยกูบ่เอาน้ำดอกกูอายคน
เฮ้ย
กูหนี
อายกระตามมึง
กินซะกินผู้เดียวผลไปเจ็บมาเย็น
ไปหลด กูกินเหล้ากู
กินแบบอึดอยากมันกูหนี
กินอย่างนี้กูกินเป็นอย่างนั้นกูเคยกินอย่างนี้นะ
กูบ่คบกูบ่ครับกูอายคนกูอายคน
มึง โอ้ย ทำไมมึงจะอายได้กูเคยกินน่ะ มึงไปเลยมึงอ่ะ กูกินผู้เดียวเอง มึงหนีเลยหนีเลย หมาแท้ๆนี่ โอ้ย ลูกหมาก็เลยมึงคนกินมึงกันเอาถิ่มของป้าไปตัว
เจ็บกินเลยเจ็บกินเลย
กูว่าเจ็บกิน
เจ็บกิน เจ็บกินเจ็บกิน
มึง
คุณนายตายอึดอยาก
กูกำลังแซ่บอ่ะ มาจับจานเจอจานถิ่มเนี่ย กูกินกำลังแซ่บดีอ่ะ โอ้ย หามเลย กูหนีหรอกกูกินอิ่มหรอก